สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ สวนของพวกเราก็เช่นกันนะจ๊ะสำหรับคนรักการปลูก คนรักการปลูกเนี่ย จะเป็นคนที่ อารมณ์ดีส่วนมาก เพราะเวลาได้ลงสวนแล้วมันจะ รู้สึกมีความสุข เราเองก็มีความสุข เพราะฉะนั้น อารมณ์ดีก็ต้องร้องเพลงให้ฟังหนึ่งเพลง หลายคนได้ยินแล้วบ่อยๆ <coughs> อ้าว ลืม สีหนึ่งแสงดาวดูวาวเราร้องจากสุมทุมลุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม <coughs> แวววูดรถไฟพี่แสนอาลัยสมุทรสงครามคงละเมอเพ้อพรำ คิดถึงคนงามที่อยู่แม่ กลอง ราชการทหารเรียกใช้ ลูกน้ำเค็มโอทัพเรือไทย ฝึกเตรียมเอาไว้คุ้มครอง พี่ต้องขอลาจากแล้วแก้วตาลาถิ่น แม่กลอง คงหวนมา หาน้อง คนสวยแม่กลองคอยพี่กลับมา เมื่อสงกรานต์งานวัดบ้านแหลมเคยเที่ยวชมกับชมแฉลม เมื่อคืนข้างแรมเมษา ส่งน้ำรวมน้อง ปิดทองพระปฏิมา อธิษฐานรักอยู่คู่ฟ้าหวังเกิดมา ร่วมใจ ป้อม พระจุลไกลบ้านห่างน้องเมื่อฝนมาฟากฟ้าขนอง ได้ยินถึงน้องหรือไม่ พี่ส่งสัญญาจากฟ้าครวญมาจากห่วงหัวใจ คือเสียงครวญหวนหาย ทหารเรือไทยยังห่วงแม่ กลอง โอ้โห นี่นะ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม พี่หอยทาก ดีนะ ครอบไว้ก่อนครอบไว้ก่อน ครอบไว้ก่อน พี่หอยทากมา โอ๊ยตาย เดี๋ยวครอบไว้ก่อนนะครอบไว้ก่อนนะ ตรงเนี้ย โรยอะไรไว้ก็หมดไม่เหลือ ต้องหาที่เป็นกิ่งปักชำ คืออย่างที่บอกว่าบ้านเรา หอยทากเยอะมาก เยอะ ใครเคยกิน เราเคยกินแล้วเอาไปแกงแล้วอร่อยนะ แต่ปัญหามันคือ เมือกมันเยอะเยอะมากด้วย ล้างหลายรอบมากมันจะกรุบกรุบ หนุบหนุบเหมือนกินหอยโข่งอ่ะอร่อยนะเนี่ย จะบอกให้ โอ้โหแต่ ล้างเมือกออกยากมากเลย บำรุงดีๆดูแลดีๆต้นพืชของพวกเรานี่มันปลอดสารไง เพราะฉะนั้นการ ปลูกผักแบบปลอดสารนี่ต้องทำใจเรื่องนี้จริงๆนะพวกศัตรูพืชอะ ครอบไปก่อนครอบไปก่อน ขอให้รอดนะจ๊ะ อันนี้ มีคนแนะนำบอกให้หาเลยอะไรมาครอบไว้ก่อนก็โอเคเดี๋ยวเราจะบำรุงพืชนะจ๊ะทุกคน เพื่อนที่รักการปลูก ลงคลิปไปเรื่อยๆ ลงไปทำอะไรก็ลงไปมีอะไรก็เอามาแชร์กัน เชี่ยวชาญด้านการปลูกอะไรก็เอามาแชร์มีประสบการณ์อะไรก็เอามาแชร์กันนะจ๊ะ คือช่องพวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่มเข้าใจปะ ที่เราจะย้ำเสมอว่าเป็นช่องเจาะกลุ่มปลูกผักโดยเฉพาะ คนที่รักการปลูกเท่านั้นจะมาดูพวกเรา คือมันเป็นกลุ่มๆไปกลุ่มใคร กลุ่มใครกลุ่มมันเข้าใจป่ะ เนี่ยคนรักการปลูกอะ รักปลูก ดอกไม้รักปลูกกุหลาบที่มีหลายสายพันธุ์มากรักปลูกพืชมงคล รักปลูกไม้ประดับ รักปลูกแคคตัส รักที่จะปลูกกล้วยไม้ แล้วแต่ก็ลงคลิปไป ส่วนรายได้นะอย่างที่บอกแล้ว อย่างที่บอกนะ มันมีการ แก้ไขปรับปรุงเกี่ยวกับอัลกอริทึมให้สังเกตดีๆว่าเหรียญมันลดลงทั้งที่ยอดวิวของพวกเราที่เป็นคลิปที่มันแบบแชร์ต่อๆกันเยอะๆที่มียอดวิวสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น แต่ เฮ้ย อย่างที่บอกนะให้ไปสังเกตดีๆเหรียญมันลดลง นะ เราก็เห็นแล้วหลายคนเขาบ่นๆอยู่เอ๊ะทำไมเหรียญมันลดลงก็นี่ของเราก็ลดหลายช่องก็น่าจะลดลงแต่ช่างมันเรารักการปลูก อันนี้น้ำหมักเศษอาหารที่หลายคนรู้แล้วว่าเราจะเอามาบำรุงพืชผักต่างๆ เห็นไหมว่าเขาจะเขียวสดงดงามถ้าเราดูแลอย่างต่อเนื่องดูแลให้ดีๆ มันจะเขียวอย่างนี้แหละ ต่อให้หน้าแล้ง เขาก็จะเขียวสดงดงาม หลายคนรู้แล้วแต่ เพื่อนใหม่ยังไม่รู้นี่เทเลยใช้เปลืองมากธราพรมีเยอะ นี่ แบบนี้แหละเนี่ยน้ำหมักเศษอาหารจะไปตักน้ำหมัก อะไรนะ น้ำหมักผลไม้มาก็ได้ไม่มีปัญหา เอามาผสมกันนี้ นู่นนี่นี่นั่นเศษอาหารกินได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์กินได้ต้นไม้ก็ชอบ เนี่ยแล้วเราก็จะทำแบบนี้ทุกวัน ไม่ใช่ทุกวันพูดผิดทำเป็นประจำ3 วัน 7 วันแล้วแต่ดูสภาพต้นไม้ อ่ะน้องหนวดกินก่อนนะน้องหนวดเฮ้ยเดี๋ยวจีนี่เดี๋ยวนะเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วฮะมัมรี่เขาตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินนะจ๊ะ ใครสนใจหมอนดอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนแล้วก็เพจมัมรี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วยนะจ๊ะทุกๆคนไปติดต่อหาซื้อต้นไม้ต้นพืชที่ช่องเดโชสุขอิน ช่อง คุณหน่อยบ้านไร่ของพยอมน้อง A9 9เกษตรอินทรีย์ลองทักหาสาวน้อยทำสวนด้วยนะเผื่อจะสาวน้อยทำสวนจะขายต้นไม้อยู่ คือชีวิตพวกเรามีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ นะท่องเอาไว้เลย จะเปลี่ยนแปลงเพราะ ไม่มีเวลา หรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะสุขภาพส่วนเรานี่ปัญหาสุขภาพดวงตานี่ มันรบกวนการดำเนินชีวิตประจำวันของเรามากๆเลย นะฮะเฮ้ยเก็บไปกินแล้วหวานมากเลยนะเนี่ยจะบอกให้อันนี้ของน้อง A9 9เกษตรอินทรีย์นะจ๊ะนี่เก็บกินได้หลายรอบแล้วก็ตัดกิ่งปักชำติดแล้วหนูมองนู่นนู่นเอาไปลงแล้ว เอาไปลงแล้ว ที่ตัดกิ่งแล้วไปทิ่ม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  อันนี้ติดมาให้กินอีกแล้วนี่มะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ของน้อง A9 9เกษตรอินทรีย์ที่ให้มานะคือกินพวกมะเดื่อฝรั่งเนี่ยมันดีตรงที่ว่ามันระบายท้องดีแล้วก็ไม่มีไขมัน แล้วเราก็จะผสมนี่ผสมแล้วคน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  รสพืช นี่มีมะระกินไม่หมด <laughs> ได้หมดเลยนะน่ะ ข้าวโพดสั่งข้าวโพดนี่ได้หมดแหละ อ่ะ ใส่ไปแบบนี้นะจ๊ะทุกคน นี่แหละ คนรักการปลูกอย่างพวกเรามัน มีความสุขอ่ะยิ่งเห็นต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามแข็งแรงเนี่ย แล้วก็ติดดอกออกผลนะ คือต้องขยันให้ปุ๋ยสิ่งสำคัญเลยนะต้องขยันให้ปุ๋ย ขยันดูแล เก็บหน่อยเด้เก็บหน่อยมะนาวขอเก็บหน่อยนะจ๊ะมะนาว อย่าไปตำส้มตำ ตอนเขาลืมต้นก่อน กินเปรี้ยวไงเรากินเปรี้ยวไงมะนาวแพงก็ไม่กลัวหรอกจะบอกให้บ้านนี้ เชื่อเดี๋ยวเราก็จะเก็บมะนาวแล้วก็ เอาขึ้นปกคลิป คนกินเปรี้ยวอย่างเราอ่ะจำเป็นมากเลยที่จะต้องปลูก มะนาวปลูกส้มจี๊ดเอาไว้เผื่อ เราเป็นคนอะไรก็แล้วแต่ที่ปรุงรสเปรี้ยวเข้าใจป่ะ อะไรก็แล้วแต่อาหารประเภทอะไรก็แล้วแต่ที่ปรุงรสเปรี้ยว ที่ต้องใส่มะนาว ใส่น้ำส้มสายชู เราจะใส่เยอะมากเยอะกว่าคนอื่นติดพ่อกินเปรี้ยวมาตั้งแต่เด็กๆพ่อกินเปรี้ยวอ่ะเราก็เลยติดรสชาติพ่อมาเนี่ย พ่อเราเป็นหนุ่มอุบลอำเภอน้ำยืน กินอาหารอีสานเราถึงได้ติดอาหารอีสานติดรสชาติอาหารอีสานแล้วก็ติดรสชาติเปรี้ยวลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ส้มตำนี่เปรี้ยวหมด เราเลยไม่มีโรค เลือดออกตามไรฟัน เราเป็นคนที่ มีวิตามินซีในร่างกายค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยป่วย และเราก็กินวิตามินซีอาหารเสริมด้วย แม่กินกับเราแม่จะกินวิตามินซี กับโปรตีนเพราะฉะนั้นร่างกายแม่ก็จะค่อนข้าง ที่มีภูมิต้านทานไม่เคยติดโควิด ถ้าเป็นหวัดก็ไม่มีพวกเป็นไข้ตัวร้อนมีฟึดฟึดฟัดฟัดนิดนิดหน่อยหน่อยอะไรแบบนี้ มีน้ำมูกแค่นั้นเอง แล้วก็ที่สำคัญแม่กินพืชผักที่เราปลูกเอง ไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมี อย่างที่บอก เราคือดูแลแม่ด้วยพืชผักตัวเองถึงบางครั้งแม่อาจจะเบื่อ <laughs> เบื่อผักจังเลย เบื่อต้มจืด แต่ก็มีน้องชายก็จะซื้อ แม่อยากกินอย่างอื่นใช่ป่ะก็เสาร์วันหยุดน้อง ชายวันไหนมาอาบน้ำให้แม่น้องชายเราก็ จะถามแม่ว่าแม่อยากกินอะไร แม่ก็จะบอกว่าอยากกิน ไอ้นี่โอ้ยโตดีว่ะ นั่นไงพี่หอยพี่หอยพี่หอยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เดี๋ยว โอ้โหดูสิเนี่ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง โอ้โหกำลังกินอร่อยอร่อยเลยใช่ไหม กำลังกินอร่อยอร่อยเลยใช่ไหม แหม เดี๋ยวก่อนนะ <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งออกห่างก่อนออกห่าง เนี่ยแล้วแม่ก็จะได้กินของที่แม่เขาอยากกินไง บางทีอาหารเพื่อสุขภาพร่างกายของแม่แต่บางครั้งแม่เบื่อ ใช่ป่ะ กินแต่ผัก ที่เราปลูกเอง แต่เนี่ยเรากับแม่ จะไม่มีโรคประจำตัวนะ แม่ไม่มีอะไรป่ะไม่มีความดันไม่มีไขมัน แม่ไม่ต้องกินยา ไม่ต้องกินยาไขมันไม่ต้องกินยาความดัน ไม่ต้องกินยา เบาหวานไม่มีเลยเราสองคนเราเองก็ไม่มีประวัติในการกินพวกยาพวกนี้นะ ประวัติการรักษา ของเราไม่เคยมีต้องกินยาไขมันยาเบาหวานยาความดันไม่มีนะจ๊ะ ประวัติของเราไม่มี เพราะฉะนั้นชีวิต ก็ ค่อนข้างที่จะ คือโดยรวมแล้วสุขภาพค่อนข้างโอเคอยู่ แต่มีปัญหาเรื่องสุขภาพดวงตาไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เนี่ยแหละมันมีอย่างเสียอย่างคนเรามันไม่มีอะไร perfect หรอก อันเนี้ย รูดไว้แล้วก็มาโรยไว้นะเนี่ย โรยแล้วก็ โดนหอยกินหมด ต้องระวังให้ดี เดี๋ยวเอาพาชมตรงนี้ก่อน อันนี้หมองนี้อันนี้ เราจะ เลี้ยงเขาไว้ อย่างที่บอกนะใบน้อยหนาเนี่ยสามารถทำน้ำหมักไล่แมลงได้นะจ๊ะฆ่าแมลงด้วยที่เราบอกว่า เขาสามารถทำให้เหาตายหมดหัวได้เขามีสารพิษไงเขามีพิษเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนไปหามาปลูกไปซื้อมากินซื้อน้อยหนาที่ตัวเองชอบมากินแล้วก็เอาเม็ดมาโรยๆหวานๆไว้ปลูกไว้ในวงบ่อซีเมนต์ในกระถางเล็กๆก็ได้แล้วค่อย รูดใบเอาใบใส่ต้นไม้ก็ได้ไม่มีปัญหา นะจ๊ะคะน้าเม็กซิโกนี่ก็อยากให้ปลูก เพราะว่าเอาถ้าเหลือก็เอาไปทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดีเขามีโพแทสเซียมฟอสฟอรัสแคลเซียมค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเอาทำปุ๋ยหมักเนี่ยทำให้ต้นพืช ต้นไม้ที่มีผลน่ะค่อนข้างลูกใหญ่ลูกโต3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลหมักไว้ แต่ถ้าเกิดใครมีน้ำหมักเศษอาหารแล้วใช้น้ำหมักเศษอาหารนี่แหละเทใส่เข้าไปเลย3 กิโลแล้วเอาน้ำหมักเศษอาหารเทใส่เข้าไปแล้วก็คนๆๆเติมน้ำหมักแล้ว ไม่ต้องเปลืองน้ำตาลทรายแดงด้วยเนี่ยน้องหนวด ปลูกไว้รอบบ้านเลยเนี่ย peanut butter น้องหนวดตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วย กิ่งที่จะติดง่ายนะเดี๋ยวเราจะบอก กิ่ง เอานี่แบบนี้ดีกว่านี่เอาแบบนี้ กิ่งขนาดเนี้ยติดง่ายกว่ากิ่งใหญ่นะ เนี่ยตัดใต้ข้อเลยตัดใต้ข้อริดใบออกให้หมดเลย ต้องเอาให้มันเป็นสีแบบนี้นะ peanut butter เนี่ย ตัดใต้ข้อเอากิ่งขนาดเนี้ย กิ่งประมาณเนี้ย โอ้โหมือเละเทะมากเลย <laughs> เละเทะ แล้วก็เอาไปตัดแล้วก็ทิ่มลงดินเอาริดใบออกให้หมดกดดินให้แน่นๆเพื่อที่จะไม่ให้อากาศเข้าอะไรเงี้ย เริ่มติดดอกออกผลละ แต่บางทีมันก็จะร่วงไง เนี่ยยอดอ่อนๆกินได้นะหลายคนยังไม่รู้นะยอดอ่อนๆ peanut butter กินได้วิตามินอีค่อนข้างสูง สารต้านมะเร็งก็เยอะอันนี้เอาของสาวน้อยทำสวนมาปลูกไว้ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยเดี๋ยวเอาดินมากลบให้นะ เอามาปักเอามาทิ่มไว้เนี่ยอ้อยดำอ้อยดำมีประโยชน์อ้อยดำแบบนี้มากินแบบเป็นอ้อยที่กินทั่วไปไม่ได้นะเป็นอ้อยดำที่แบบสมุนไพรเป็นสมุนไพร รากลอยเดี๋ยวต้องเอาดินมากลบให้นะจ๊ะ ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับอ้อยดำไว้นะจ๊ะทุกคน ไม่รู้อันนี้ของสาวน้อยทำสวนให้มาเราก็จะขยายใหญ่ขยายใหญ่ <laughs> ขยาย ไปเรื่อยๆมีอ้อยดำอีกอ้อยหนึ่งที่กินได้ที่ตัดเป็นท่อนๆแล้วมากินน่ะ ไอ้นั่นลำใหญ่มากเลยอยู่หลังบ้าน เรากำลังบำรุงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะต้องหาที่ขยับขยายจะปลูกตรงนี้ดีไหม เพราะว่าไอเนี่ยต้นกล้า โรยอะไรไว้ก็ไม่เหลือนะ เดี๋ยวต้องเอาฝาชีมาครอบมัน ถ้าอยากจะได้กินก็ต้องเอาฝาชีมาครอบก่อน เนี่ยผักชีช้าง อร่อยดี เวลากินส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้แล้วเอาเด็ดเนี่ยไปกินแกล้มนะ กับซกเล็ก แหมพูดถึงซกเล็กแล้วชอบอ่ะ อยากกินชอบ กินเสร็จแล้วก็กินยาถ่ายพยาธิตามไปเลยตอนคืนนั้นอ่ะ ดูแลพวกพืชผักสวนครัวของเราให้ดีๆนะ รู้ป่ะ พยายามปลูกมันตั้งแต่ตอนนี้แหละ มันใช้เวลาไงแต่ถ้าปลูกได้ก็ต้องขยายต่อให้ได้ด้วย ขยายให้ได้นะ ถ้าปลูกสำเร็จแล้วจะต้องขยายที่เห็นมะนาวพวกนี้ขยายเองทั้งนั้นน่ะ ตอนกิ่งแล้วก็ขยายเอง คือตอนกิ่งแล้วก็เอามา ปลูก คนกินเปรี้ยวชอบกินอะไรก็ปลูกกันนั่นแหละ เข้าใจใช่ป่ะจ๊ะ นี่ อันนี้หลายคนก็ยังไม่รู้นะว่ามะขามเทศเขาตัดกิ่งปักชำติดง่ายด้วยพอๆกับไอ้นี่เลยพอๆกับ พุทรานมสดเนี่ย เรากะว่าจะให้น้องหนวดอยู่ไง แล้วเราก็พยายามจะตัดเขาทีนี้มันตัดไม่ถึงรากมันต้องถอนอ่ะเขาก็แตกใหม่ไง แต่เขาตัด มะขามเทศเกษตรนะเนี่ย ไอเฮียซื้อมาให้กิน เราก็เอาเม็ดมาปลูกมาเพาะไว้หน้าบ้าน แล้วก็ตัดกิ่งเอามาลองทิ่มดูดันติดอีก อันนี้เอามาโรยไว้ โรยไว้นะพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยแข็งถ้าเขาแข็งแรงเดี๋ยวเขาก็งอกมาเอง อันนี้เดี๋ยวเราก็จะใส่อันนี้พาชมสวนกัน ติดลูกดกดีจังเลยติดทุกกิ่งเลยเนี่ย ติดทุกกิ่งจริงๆเลยนะ แล้วต้องบำรุงหน่อยแล้วบำรุงกินอีกกินอีกน้องเอก็ติดก็เกษตรอินทรีย์กินอีกกินอีก ทุกคนจะมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องทำทั้งนั้นน่ะเพราะฉะนั้น ถ้ามีอะไรที่มันสำคัญกว่าก็ไปทำ นะจ๊ะ อันนี้นะ ไปตักเอา น้ำหมักเปลือกทุเรียนมาใส่ ก็ยิ่งดีเลยเพราะอะไรเปล่าเพราะจะทำให้ผลเขาใหญ่ น้ำหมักเปลือกทุเรียนจะมีโพแทสเซียมสูง อะไรก็แล้วแต่ที่มีโพแทสเซียมสูงจะทำให้ผลใหญ่ สีเขียวสด สีมันจะสด เดี๋ยวจะสอย เดี๋ยวสอยแล้วนะ อึบ เอาไปกินมีเยอะก็ไม่เป็นไรมีเยอะก็ไปทำลงถังหมักกินไม่ทันก็ลงถังหมัก แล้วก็เอาเม็ดมาเพาะ อึบโรยต่อ ใบมะละกอเนี่ยเขาบอกว่ามันสามารถลดเซลล์มะเร็งได้ก็ไป ดูหา ทำงานวิจัยกันด้วยนะจ๊ะ นักวิจัยทั้งหลาย อย่ามัวมาเถียงกันเอาให้มันแน่ๆนอนๆทำไมหลายคนเขากิน แล้วทำไมเซลล์มะเร็งมันหายไป นะ อันนี้อึบ นี่ เข้าใจใช่ไหม งานวิจัยต่างๆบางทีก็ ไปเอื้อประโยชน์ให้นายทุน มันทำให้นายทุน ขายนู่นขายนี่ขายนี่ขายนั่นได้ดีไง เพราะฉะนั้นงานวิจัยที่เอื้อประโยชน์นายทุน มันสร้างความ เสียหาย ให้กับประชาชนนะจ๊ะ จะเอาแต่ประโยชน์ส่วนตนจะเอาแต่ยอดขาย มันก็ทำให้ประชาชน เขาบางที คือมันไม่ได้รับข้อมูลที่แท้จริงว่างั้นเถอะ มันเป็นข้อมูลเป็นงานวิจัยที่เอื้อประโยชน์ให้กับ นายทุน เนี่ยตะไคร้ใครอยากให้ตะไคร้แตกกอนะไปเอานั่น ไปเอา อะไรมาใส่ <coughs> ต้นกล้วยสับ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 แล้วเอามาใส่ อันนี้ต้องดึงออกนะ ดึงออก อย่าให้เขา ถ้าเขาเห็นแบบนี้ต้องมาพยายามดึงออก บางทีเป็นเชื้อราอุ้ยโอ้ย ดึงมือเดียว แน่นเดี๋ยวจะเริ่มแน่นละ เนี่ยอะ นี่อันนี้แน่น คือเห็นคลิปอยู่คลิปนึงเขาบอกตัดใบแล้วต้นตะไคร้จะตาย <laughs> คือ ไม่รู้ไปได้ข้อมูลมาจากไหนนะ คือถ้าตัดใบตะไคร้แล้วตะไคร้จะตายมันไม่ใช่เนี่ยตัดตั้งหลายรอบเลยฮะ คือไปเอาข้อมูลมาจากไหนอะ ตัดใบตะไคร้แล้ว ตะไคร้มันจะตาย เราเห็นคลิปแล้วเราก็ยังงงๆ คือเขาไปเอาข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้อันนี้บอนหวาน อ้อดิบ โชน ทูนต้นทูนแล้วแต่ใครจะเรียก ให้สังเกตเห็นไหมเขาจะมี กระดูก ตรงนี้มาแล้วก็มาแยก เอาเนี่ยคือบอนที่กินได้บอนโหรานี่กินไม่ได้เป็นพิษ บอนโหรานี่ไอ้นี่ดิ่งมาเลยตึ้ง ไม่มีแยก ไม่มีแยกนะจ๊ะถ้าบอนโหราเนี่ย ตรงเนี้ยถ้าเป็นบอนกินได้บอนหวานบอนต้นอ้อดิบโชนตูนอะไรเงี้ย มันจะแยก มาตรงจุดสะดือนี่ก็แยกแล้ว เอามาจิ้มไว้ ไอดินกลิ่นฟางยังฟังที่ใจ กลิ่นน้ำค้างลอยมา แต่ไกล หยด บนใบ ยอดยา รวมกลิ่นความหอม ธรรมชาติสร้างมาเสียงคลุยผิว ปริวลอยมา สุขอุรา เมื่อได้ฟัง อุ๊ย เพราะ อะไรถึงร้อง เทศกาลงานประเพณี เสียงงานวัดเขามีดนตรี ย้อนยุคสนุกเสียงดัง รำวงชาวบ้าน สนานสนุกกันจัง ลูกทุ่งไม่สิ้นมนต์ขลัง เสียงเพลงที่ดังไพเราะสนอหู พอละ อันนี้ที่เราจัดการเอาไปโยงโยงอันนี้เป็นหม่อน เราจะ อุ๊ยผู้ใดล่ะงามคักงามอีหลีงามแท้ๆป่ะอุ๊ยแม่เอ๋ยงามจริงงามเหนือสิ่งเปรียบเปรย เกินหาคำใดเอ่ยมาเฉลยคำอ้าง แม่อรชรงามเหมือนกินนอนเยื้องร่างยนพักแม่และค่ะ <laughs> แล้วเธอเล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วเธอ อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราต้องตัดอันนี้ออกก่อนอันนี้เป็นด่านเฉวยเอาไว้ทำน้ำหมัก กับไล่แมลงได้ เพื่อนใหม่ๆอาจจะยังไม่รู้ เดี๋ยวเราจะต้อง โอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอ่ะพี่ติ๊ดพี่สุปราณีมรากากิจนะจ๊ะ เห็นป่ะ อัญชันสีขาวเราปลูกไว้นอกบ้านเยอะแยะแต่แป๊บเป็นลมแล้วตอนนี้เขากำลังเป็นนั่นเป็นเมล็ดพันธุ์ พอเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ยเราก็อยากจะให้เพื่อนบ้านเนี่ยเอาไปปลูกต่อ โอ้โห เดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ยเดินจะเดิน ยอดหลายคนยังไม่รู้นะมะยมตัดกิ่งปักชำได้นะจ๊ะตัดออกไปเลยเนี่ยตัดออกไปเลยแล้วก็มาทิ่มลงดินติดไม่ติดก็ค่อยว่ากันอีกทีมันจะมีกิ่งพันธุ์สมบูรณ์และไม่สมบูรณ์ แล้วก็ดินเป็นกรดเป็นด่างจนเกินไป อึ๊บโอ้โห โอ้ย อันนี้เป็นหม่อนพื้นบ้านหม่อนกำแพงแสนหม่อนเชียงใหม่ของพี่หนุ่ยให้มานะ เพราะฉะนั้นเขาจะตัดกิ่งปักชำติดง่ายมันต่างจากหม่อนนอกอ่ะ หม่อนนอกต้องเสียบตาติดตาเสียบยอดตอนกิ่งถึงจะติด คือจะติดง่ายกว่าจะมาปักชำของเรานี่ปักชำไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดไป ติดได้ 2-3 กิ่ง ก็ดีใจแล้ว ให้ดูแค่นี้ก่อนวุ้ย กระต่ายน้อยนี่กระต่ายน้อยเห็นไหมจ๊ะเดี๋ยวเราจะมา ถ่ายคลิปขึ้นปกคลิปอีก นี่ตัดหลายรอบแล้ว ก็ เขาก็ เดี๋ยวเอาดินมาใส่ให้ดูรากลงดินคิดว่ารากลงดินมะกอกฝรั่ง กินอ่ะอร่อยอร่อย มะกอกฝรั่งเนี่ยใบเขาเปรี้ยวๆคนชอบกินเปรี้ยวแบบเราชอบ อันนี้ก็ กินยอดปลูกไว้กินยอด โอ้น้องบีแม่บีปลูกผักนี่ก็ขยันขยันนะดูแลครอบครัวอย่างดีเลยน้องบีอ่ะ แล้วก็ โอ้ย ไปดูน้องบีอ่ะช่องแม่บีปลูกผักอ่ะขยัน ปลูกผักนี่งานดูยอดอ่อนๆเนี่ยถ้าน้องบีไม่บอกก็ไม่รู้นะว่ายอดอ่อนเขากินได้เนี่ยยอดอ่อนเสาวรสเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยไปลวกจิ้มน้ำพริกได้อย่างอร่อยเลยเนี่ย นี่ เอามาเนี่ยปลูกไว้ลวกจิ้ม เนี่ยลวกจิ้มน้ำพริกอร่อยอร่อยนี่ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะอัด คลิป แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวไปทำงานต่องานสวนเยอะมากเลย เดี๋ยวใส่ก่อนแดดเริ่มมาแล้ว อันนี้เอาไปกิน เดี๋ยวจะรดน้ำแล้วนะจ๊ะหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนท่องเอาไว้ชีวิตพวกเราย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอทุกวันนี้แต่ละคนก็จะมีชีวิตที่เปลี่ยนแปลงจริงๆคือเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลานั่นเอง สุขภาพร่างกายสำคัญที่สุดดูแลสุขภาพด้วยไปตรวจหา คัดกรองมะเร็งด้วยไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วอย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาให้มันดีๆนะจ๊ะ สุขภาพมันสำคัญนะแต่บางคนเขา ป่วยแล้วก็ต้องทำมาหากินนะ คือมันหยุดไม่ได้นะบางคนน่ะมันมีค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟมันเดินนำหน้าเราตลอดเลยเพราะฉะนั้นพวกเราทุกวันนี้ ต้องหาเงิน มาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ต้องมีเงิน ชีวิตพวกเราน่ะที่มีลมหายใจเนี่ยมันต้องดิ้นรน ยังไงก็ต้องหามา ใช้จ่ายอ่ะมากินมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เงี้ย ค่าใช้จ่าย ที่มันจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ผ่อนบ้านผ่อนรถหลายคนก็ยังผ่อนบ้านผ่อนรถ ก็ทำกันไปจนกว่า เราจะหมดเรี่ยวหมดแรง นะจ๊ะ ไปแล้ว แค่นี้นะ